อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
โรนัลโดไม่มีเม้มบอกชัดเจนเชียร์อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกบอกถ้าไม่ใช่ผีแดงก็ต้องเดอะกันเนอร์เท่านั้นคริสเตียโน โรนัลโดดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสออกโรงเชียร์ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยยืนยันว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดแล้วอาร์เซนอลคือทีมที่เขาอยากให้คว้าแชมป์มาครอง แมนเชสเตอร์มาที่1และถ้าหากไม่ใช่อาร์เซนอลคือทีมที่ผมอยากให้ได้แชมป์มากที่สุด ผมชอบพวกเขาชอบโค้ชผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากและถ้าหากแมนยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมคงจะมีความสุขถ้าหากอาร์เซนอลได้แชมป์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังเชื่อว่าอาร์เซนอลและ2ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกพร้อมจะเซ็นสัญญากับมาคัส ตูรามกองหน้าของกลัดบัคในเดือนมกราคมนี้หลังจากเจ้าตัวมีข่าวว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัด ดาวเตะชาวฝรั่งเศสอยู่ในเรดาร์ของเดอะกันเนอร์มาระยะหนึ่งแล้วและเคยมีข่าวว่าพวกเขาต้องการดึงตัวมาร่วมงานในทีมเอมิเรตส์สเตเดียม นอกจากนั้นเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนรายงานจากเว็บไซต์ 90 Minutes ของอังกฤษระบุว่าทอตแนมฮอสเปอร์กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมลงตลาดซื้อขายเพื่อล่าลายเซ็นของตูรามในเดือนมกราคมปี 2023 นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งโรมาโน่ก็ได้กล่าวว่า มีหลายทีมที่ติดต่อไปยังเอเย่นต์ของนักเตะแล้วจากสิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ เขาจะไม่ขยายสัญญากับกราดบักซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับหลายๆทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ รอดูการตัดสินใจของอาร์เซนอลและสโมสรอื่นๆว่าจะมีการเปิดเจรจากับตูรามในเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ เพราะหากเป็นเช่นนั้นพวกเขาจะได้นักเตะในราคาที่ถูกลงอย่างแน่นอน สปอร์ตสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตดึงโทนี่ โครสกองกลางของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ ทำให้หลายสโมสรชั้นนำของยุโรปจับตาดูโดยเฉพาะเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็ง จากรายงานของสื่อแดนกระทิงดุเปิดเผยว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมเดินหน้าเพื่อล่าลายเซ็นของโครสให้ได้ โดยพร้อมยื่นข้อเสนอมูลค่า 12.2 ล้านปอนด์ต่อปี หรือประมาณ 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าปัจจุบันที่เจ้าตัวรับกับราชันชุดขาวเกือบเท่าตัว เป๊ปหวังใช้ความสัมพันธ์เมื่อครั้งทำงานร่วมกับโครสในทีมบาเยิร์นมิวนิก ก่อนไปเล่นที่สเปนเพื่อโน้มน้าวให้นักเตะมาอยู่กับทีมเรือใบ โครสอยู่กับมาดริดตั้งแต่ปี 2014 ลงเล่นไปแล้วเกือบ 400 เกม ทำไป 26 ประตูกับอีก 87 แอสซิสต์ กวาดแชมป์หลายรายการทั้งลาลิก้าสเปน 3 สมัย ซูเปอร์โคปา 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 3 สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก 4 สมัย ทีมชาติฝรั่งเศสมีเรื่องต้องให้ลุ้นอีกรอบเมื่อโอลิเวีย ชิรูกองหน้าของทีมมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมก่อนหน้าฟุตบอลโลกเปิดฉากเพียง 3 วัน ก่อนหน้านี้คริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูกองหน้าจากแอร์เบไลป์ซิกก็ได้รับอาการบาดเจ็บจากการซ้อมจนจะต้องถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศส ดิดิเย่ เดชองกุนซือของทีมจึงได้เรียกรองดานโกโลมัวนี่กองหน้าจากแฟรงก์เฟิร์ตมาเสียบแทน ล่าสุดในการซ้อมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ชิรูที่อยู่ในชุดแชมป์โลกเมื่อ 4 ปีก่อนก็ได้รับบาดเจ็บจากจังหวะวิ่งเข้ายิงบอลในเขตโทษและบาดเจ็บเองโดยไม่ได้ปะทะกับใคร การฝึกซ้อมต้องหยุดลงชั่วคราวเพื่อให้ทีมแพทย์ต้องเข้าไปปฐมพยาบาลให้กับหัวหอกจากเอซีมิลานก่อนเจ้าตัวกลับมาซ้อมต่อได้แต่ก็วิ่งได้ไม่เต็มที่นัก นอกจากชิรูที่ต้องตามเช็คอาการกันต่อแล้วคาริมเบนเซม่าดาวยิงตัวเก่งอีกรายที่เจ็บอยู่แล้วจากการเล่นให้กับเรอัลมาดริดก็ยังไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นเดียวกับลาเฟวารานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้ฝรั่งเศสจะลงสนามนัดแรกในศึกฟุตบอลโลกโดยการพบกับออสเตรเลียในวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนนี้ต่อด้วยการเจอกับเดนมาร์กและตูนิเซียในวันที่ 26 พฤศจิกายนและ 30 พฤศจิกายนตามลำดับ